สวัสดีนะคะพบกับเราช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะคะ วันนี้นะคะพ่อควานนะคะพาน้องลักกี้มาอาบน้ำนะคะเพราะว่าอากาศร้อนมากๆเลยนะคะจะได้สดชื่นนะคะ จะได้สดชื่นนะคะน้องลักกี้นะคะ อาบน้ำนะคะไม่อยากจะขึ้นเลยนะคะอากาศร้อนนะคะ แช่น้ำอยู่ก่อนนะคะ ระวังล้อหายเด้อลักกี้ ล้อจะหายไหมเนาะ หายไหมเนาะล้อจะหายไหมนี่ฮะ หายไหมพ่อควาน อ้าวทำไมนิ่งนิ่งนิ่ง
เล่นแรงดิ
โอ้เล่นแรง
หายแล้ว
หายหรือยังเนาะนะคะนิ่งเลยนะคะ พ่นน้ำ พ่นน้ำหน่อยตักพ่นน้ำหน่อยเร็วๆ
ตักเปล่าเลย
โอ้ <laughs> พ่อควานก็อาบพร้อมน้องลักกี้ไปเลยนะคะ อากาศร้อนนะคะวันนี้นะคะอากาศร้อนมากๆเลยนะคะ ก็จะพาน้องนะคะมาอาบน้ำนะคะให้เย็นสบายนะคะ
รอหายรอหาย
ไม่ใช่ล้อหายบ่มุดน้ำใหญ่เลย โอ้โผล่แล้ว โผล่มาแล้วนะคะโผล่มาแล้วยังนะคะแม่จ๋ายังไม่หายนะคะยังถือไว้เลยนะคะ ดำอีกหนึ่งสองอ้าว พ่อควานก็หาย <laughs> สำลักน้ำเด้อ <laughs> ลักกี้ไม่สำลักน้ำนะคะพ่อควานจะสำลักน้ำนะคะแม่จ๋า โอ้ย <laughs> เอาแช่ไว้ก่อนแช่ไว้ก่อนนะคะจะได้เย็นๆนะคะ สนุกใหญ่เลยนะคะลักกี้กับพ่อควานนะคะเล่นน้ำสนุกใหญ่เลยนะคะ จะไปไหนทางโน้นเอา เย็นสบายแล้วนะคะลักกี้นะคะเย็นสบายแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ให้ด้วยนะคะแม่จ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะลักกี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะโอ้ยรีบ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  รีบใหญ่เลยนะคะ สวัสดีนะคะ